วันนี้เราจะทำอาหารนอร์เวย์นะคะ อาหาร Norwegian อาหารประเพณี Norwegian นะคะ Lamb ค่ะ แบะแกะนะคะ ตุ๋นแกะใส่ กะหล่ำนะคะ ภาษานอร์สเขาก็เรียกว่า Fårikål Fårikål ภาษานอร์เวย์นะคะ Norwegian อาหารประเพณีเขา ช่วงซัมเมอร์ช่วงใบไม้ผลินี่เขาจะ กินอบแกะกันนะคะ ตุ๋นแกะกัน นี้จะทำอาหารนอร์เวย์นะคะ อาหาร tradition ประเพณี ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ง่ายๆง่ายๆ ตามประเพณีเขาทำนะคะ ที่อยู่ที่นอร์เวย์ มา6 ปีก็เรียนรู้ว่าการทำอาหารนอร์เวย์เขาทำยังไงนะคะ ก็จะมี lamb แกะนะคะ แกะเอาเขาจะเอาทั้งซี่โครงกระดูก กิโลครึ่งนะคะนี่ กิโลครึ่ง แล้วก็ จะมีกระหล่ำหนึ่งหัวใหญ่นะคะกระหล่ำเราหั่นล้างเรียบร้อยหนึ่งหัวใหญ่นะ เครื่องปรุงเรา จะใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ ใช้เยอะหน่อยนะคะพริกไทยดำ เพราะว่ามันจะทำให้แกะเรานี่ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็เกลือเกลือทะเลนะคะ ที่จะใช้น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความนุ่ม เราไม่ใช้ชูรสนะคะ แกะเรานี่เรา แช่เบกกิ้งโซดาไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงจะนิ่มแล้วนะคะ เนื้อมันจะนิ่ม เวลาตุ๋นเราจะใช้เวลาตุ๋นกันประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมง เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ เตรียมหม้อไว้แล้วนะคะเรามาเริ่มทำเราก็เอา เนื้อแกะลงก่อนนะคะ หม้อเรายังไม่ แล้วก็ไฟอ่อนอยู่นะคะ แกะลงไปก่อนนะคะ แกะ แล้วก็ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ พริกไทย ก็หอมลงไปนะคะ หอมลงไป ไทยเราใส่ เยอะลงไปนะคะ ก็ กะหล่ำลงไปนะคะ มือหนึ่งถือกล้องนะคะมือจะใส่สายนะกะหล่ำลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยโรยอีกนะคะ แล้วก็เนื้อแกะลงไปอีกแล้วนะคะ เนื้อแกะลงไปอีก ฝรั่งนอร์เวย์เขาจะชอบกินอบตุ๋นเนื้อแกะนะคะ แล้วก็เอาหอมหัวใหญ่เราหั่นไว้แล้วก็ใส่ลงไป ง่ายๆนะ แล้วก็โรยเกลือนะคะ เกลือ ตาลนะคะ ตาลนะคะ ก็พริกไทยดำนะคะพริกไทยดำเราใส่เยอะนะคะ โคนนะคะ เกลือใส่เกลือทะเลลงไปนะ ไอ้กระหล่ำปิดลงไปอีกนะคะ ลงไป สไตล์ฝรั่งเขาจะทำกันอย่างนี้นะคะตุ๋นแกะ โอ้ Fårikål Fårikål อาหารฝรั่งนะคะ ประเพณี ใส่เต็มหม้อแล้วนะคะ พริกไทยดำโรยอีกนะคะ พริกไทยดำเยอะ เพราะแกะเราจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ ใส่ลงไปเต็มๆเลยนะคะ กะหล่ำกะหล่ำตุ๋น โอเคแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟแล้วเราใส่น้ำลงก่อนค่ะใส่น้ำสักครึ่งลิตรก่อนนะคะ หม้อเราจะได้ไม่ไหม้นะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ โอเค เราก็ใช้ไฟแรงก่อนนะคะประมาณจนหม้อเดือดก่อนแล้วค่อยลดไฟอ่อนลงนะคะตุ๋นประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ แล้วแกะเราจะได้ที่นุ่มนะคะ ปิดฝานะคะปิดฝา ใช้ไฟแรง20 นาทีนะคะ ใช้ไฟแรง20 นาที เบอร์6นะคะ หลังจาก 20 นาทีเราค่อยมาผ่อนลงเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วค่อยมาผ่อนลงเป็นเบอร์ 1 เราก็จะได้ตุ๋นเนื้อแกะใส่กะหล่ำปลีนะคะ อาหารประเพณีนอร์เวย์ Norwegian นะคะ Fårikål ภาษานอร์เวย์ Fårikål เขาว่าอย่างนี้นะคะ ภาษานอร์เวย์ เราเป็นคนไทยก็พูดไม่เต็มร้อยภาษานอร์เวย์นะคะ Fårikål เขาว่าอย่างนี้นะ เรารอ 2 ชั่วโมง แล้วเราจะได้ชิมตุ๋นแกะใส่กะหล่ำกันนะคะ อาหารประเพณีนอร์เวย์นะคะ ประเพณี Norwegian เราปิดฝาค่ะ รอให้หม้อเดือดก่อนนะคะ 20 นาทีแล้วค่อยมาผ่อนไฟลงนะคะ หม้อเราก็เดือดได้ 20 นาทีแล้วนะคะ 20 นาทีแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ผ่อนไฟลงนะคะ ผ่อนไฟลงเอาเบอร์ 1 นะคะ เบอร์ 1 ไฟอ่อนนะคะ เราก็จะตุ๋นไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมง มองเห็นไหม เราใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนเบอร์ 1 เราจะตุ๋นอีก 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะได้แกะตุ๋นที่อร่อยและนุ่มนะคะ รอรับประทานได้เลยนะคะ ปิดฝาไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ เจอกัน เสร็จ เราจะต้มมันฝรั่งไว้กินกับ มันฝรั่งนะคะ ต้มมันฝรั่งกินกับตุ๋นแกะนะคะ หม้อนี้เราก็ตุ๋นแกะเรา 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ สุกแล้ว แล้วก็ต้มมันฝรั่งเตรียมเสิร์ฟพร้อมกันนะคะ เราต้มมันฝรั่งประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นโต๊ะเสิร์ฟเลยนะคะ ตุ๋นแกะเรานิ่มแล้วนะคะ 2 ชั่วโมง รอมันฝรั่งนะคะ ฝาก่อนมันฝรั่ง เสร็จแล้วนะคะ Fårikål อาหารนอร์เวย์ Norwegian พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ กับมันฝรั่งนะคะ โอเค โอเค come to joy, come to enjoy.
<laughs> Come to enjoy your food. อาหารฝรั่งนะคะ ขึ้นโต๊ะแล้วเสิร์ฟนักเรียนนักเรียนมาจากโรงเรียนนะคะ กับมันฝรั่งนะคะ กับ tyttebær syltetøy นะคะแยมแยมแคนเบอรี่นะคะ ฝรั่งฝรั่งจะกินกับแยมแคนเบอรี่นะคะ อาหารฝรั่งประเพณีนะคะ Tradition Norwegian food นะคะ อาหารนอร์เวย์ มามา enjoy here.
Hva spiser du?